ก็จับกลุ่มนะฮะ
ใช้รินทราชใช่ไหมใช้คอมมานโดเลย
สว อ่าเอ่อสวัสดเลยอะ
สว่านเลย
อืม
จับขึ้นรถไป แล้วก็มีคนไปปล่อย นะฮะแต่มันมีเหตุผลเนี่ยฮะว่าไม่ได้มีจับและไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไม่มีหมายจับไม่มีอะไรเลยแล้วทั้งหมดนั้นน่ะนั่งกินข้าวกินขนมอยู่ที่ห้าง
อืม อ่าอ่า
อ่าพูดง่ายๆวีโวเขาประกาศอยู่แล้วว่าเขาจะไปดูแลความสงบบ้างเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะไปดูแลเพราะว่ากลุ่มรีเดมเขาจัดงานเขาก็เดินอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยไปนั่งกินข้าวนั่งรอดูสถารอดูสถานการณ์พูดง่ายว่าเป็นฝ่ายกำลังฝ่ายสนับสนุนน่ะเผื่อว่าเผื่อจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเพราะชื่อเขาชัดเจนว่าวีวอลันเทีย
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่
นะฮะ
อ่า
ว่าตำรวจเนี่ยอยู่ดีก็บุกจับเลย
อ่า
นะฮะ
ทีนี้มันมีข้อสงสัยเยอะแยะไปหมดเว้ยเอ่อพี่พี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์มันมีข้อสงสัยว่าทำไมอยู่ๆตำรวจมาบุกเข้ามาอย่างนี้หนึ่งสองมีหมายไหมนะฮะมีหมายต่างๆไหมมีมีมีการออกคำสั่งของศาลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีคำถามมาขณะที่ฝั่งตำรวจเขาก็มีคำถามนึงเขาบอกว่าอ้าวทำไมเนี่ยพอค้นในกระเป๋าแล้วมันเจอพวกอุปกรณ์การยิงเจอนู่นเจอนี่ใช่ไหมเจอน็อตเน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเจอค้อน
ฮะ
มันก็เป็นคำถามหลายหลายฝั่งหลายฝ่ายนะครับแล้วก็ vivo เองเขามีคำถามคำถามหนึ่งคือกระเป๋าเงินเขาหายไปไหน มันจะมีกระเป๋าเงินเนี่ยเป็นแสนกว่าบาทอะอยู่อยู่ในอยู่ในนั้นมันก็
อ่ะ ฮะ
ครับ
นะฮะ
หายไป
มันมีคนบริจาคให้ซื้อเครื่องกระตุกหัวใจ
ครับผม
ใช่ไหมฮะสี่เครื่องเขาก็ พูดง่ายว่ายังไม่ยังไม่ทันได้ซื้อเงินสด
ไม่ซื้อเออ
เรียบร้อย
แล้วมันหายไปด้วยตอนตำรวจจับกุม
นะฮะ ทีนี้ทาง
ครับ
เมื่อวันที่หกนี่เองนะฮะทางตำรวจเองนะครับโดยพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตานะฮะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะฮะรองผบชน พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตนะฮะและพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะฮะก็ พูดแถลงการนะครับถึงเหตุการณ์การชุมนุมนะฮะ
ครับ
ก็น่าสนใจบอกในกรณีของ วีโว่ เนี่ยนำโดยคุณโตโต้ปิยรัฐจงเทพนะฮะฝ่ายสืบสวนทราบว่ามีการนัดรวมตัวกันบริเวณลานจอดรถชั้นห้าที่เมเจอร์
อืม
รัชโยธินมีการเตรียมอาวุธมาจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นในพื้นที่ดังกล่าวจึงพบว่ากลุ่ม วีโว่ มีวัตถุประสงค์ในการก่อความวุ่นวายในการชุมนุมจากการตรวจสอบพบปิยรัตน์กับพวกพร้อมกระเป๋าบรรจุหนังสติ๊กสิบห้าอันหัวน็อตห้าสิบชิ้นลูกแก้วสามร้อยลูกระเบิดควันสามสิบลูกถุงน้ำปลาร้าสามสิบถุงหมวกกันกระแทกสิบสามใบเสื้อเกราะสามสิบเจ็ดตัว ท่อเก็บแก๊สน้ำตาอีกหนึ่งอันค้อนเหล็กหนึ่งอันและโล่อีกหนึ่งอันจึงยึดไว้เป็นของกลางและนำตัวปิยรัตน์กับพวกขึ้นควบคุมผู้ต้องหานะครับแบ่งเป็นสามคันเพื่อส่งตัวที่ตชดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ระหว่างที่รถผู้ต้องหาออกจากห้างเมเจอร์ก็พบผู้ชุมนุมบางส่วนเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่มีการต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่มีการพังประตูรถด้านหลังทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้บางส่วนทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเจ็ดนายซึ่งรถควบคุมผู้ต้องหาเสียหายสามคันรถกระบะเสียหายหนึ่งคัน รถบรรทุกเสียหายสองคันและรถบัสเสียหายสามคัน
ครับ
นะฮะ
ครับแต่แต่คือประเด็นทั้งหมดเนี่ยที่เราที่เราพูดคุยกันเนี่ย
แต่เขาติดตามผู้ที่หลบหนีได้สิบแปดคนนะฮะแล้วก็ส่ง
อ่าใช่ครับ ครับ
ตชด.ไปเรียบร้อย
ครับ
แต่เขาบอกด้วยนะฮะว่านี่ทางตำรวจนะฮะนี่ข้อมูลทั้งหมดที่อาจารย์วิโรจน์อ่านเนี่ยมาจากทางตำรวจนะฮะ
นะครับ นี่คือของตำรวจ
อ่า
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีบางส่วนได้เข้ามอบตัวที่พหลโยธิน ยี่สิบเจ็ด
อืม
อืม
เอ่อยี่สิบเจ็ด คน
อืม
อยู่ระหว่างการสอบสวน
ก็คือคืนนั้นน่ะแหละเขาก็ไปมอบตัวกัน
คืออันเนี้ยเดี๋ยวก่อน
นะฮะ
มันต้องมาเคลียร์กันก่อน
มาเคลียร์กันก่อนอืม
อยู่ดีๆเนี่ยคุณไม่ได้แจ้งข้อหาและเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาไปเดินห้างไปกินข้าว
อ่ะเขายังไม่ทันทำอะไรเลย
อืม
เขามีก็มีของอยู่ในกระเป๋าเขาไม่ได้ใช้และของนั้นน่ะเป็นหนังสติ๊ก
ครับ
เอาไว้ยิงนกเนี่ยแหละนะฮะ
ฮะ
โอเคเขาจะเอามาเตรียมสำหรับอะไรก็แล้วแต่ว่าไปแต่เขาไม่ได้ใช้
ครับ
เขาเอามาป้องกันตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อจะชะลอการอะไรเงี้ยไปไปว่าอีกทีนึงแต่ทั้งหมดน่ะเขายังไม่ได้ใช้
อืม
และปลาร้าเงี้ยนะเป็นอาวุธ
นะฮะ
เออใช่
นะดูเจตนาเนี่ยก็ก็รู้หมวกเนี่ยนะ
หมวก หมวกกันกระแทกเงี้ย
เออหรือว่าเสื้อเกราะโอเคอาจจะคุณอาจจะมองเป็นยุทธภัณฑ์ก็ได้แต่มันไม่ใช่อาวุธในความหมายของประชาชนทั่วไปแน่ๆ
อ่า มันป้องกันตัวเองอ่า
อืม
อ่าแล้วเขาสำคัญคือเขาไปกินข้าวเฉยๆเขาไปเฝ้าดูเผื่อมีอะไร
นะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะอันเนี้ยอยู่ดีไปรวบตัวเลย
นะฮะ
แล้วรวบตัวเนี่ยใหญ่โตนะฮะรถสามคันรวบตัววีโว่หมดเลยแล้วใครทำลายรถตำรวจ
ฮะ ฮะ
ใครไปออกข่าวเนี่ยว่าชิงตัวผู้ต้องหาใครไปชิงเหรอ
ไม่คือตามข่าวอะที่เขาให้มาเขาบอกว่าก็เป็นกลุ่มวีโว่
ก็คุณจับไปหมดแล้ว
ผมผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าตามข่าวเขาบอกมันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างนอก ที่ไปชิงตัวแต่ว่าแต่ว่าตามเหตุผล
นี่แหละข้อสงสัย
เพราะว่าคุณ
มันก็คือจับหมดแล้ว
คือบอกเลยว่าอันเนี้ยวันที่เจ็ดเออวันวันที่เจ็ดใช่ไหม
ฮะ
เอ้ยวันที่หกเนี่ยนะ
หกหก
เป็นวันที่น่าสงสัยที่สุดแล้วตำรวจกำลังทำอะไร
อืม
ตำรวจตำรวจทำอะไรกองกำลังไหนที่เข้าไปทำร้ายรถตำรวจแล้วไปขัดขวางรถรถหนึ่งคันสองคันผ่านไปได้คันที่สามผ่านไปรถไปติดที่จันทร์เกษมจันทร์เกษมเสร็จปุ๊บรถมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแล้วก็มีผู้ชุมนุมเข้าไปล้อมปุ๊บตำรวจหนี
อืม
อ่า
ลงจากรถหนีไปเลยทิ้งรถไว้มีคนไปเปิดท้ายรถ
ฮะ ฮะ
อ่า
เปิดท้ายรถผู้ต้องหาก็อยู่ตรงนั้นออกมาก็เดินออกเดิน
ฮะ
ก็ก็ก็คุณยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาจับเข้าไป
ออกมาเพราะรถมัน คุณไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาคุณไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลยคุณยึดบัตรไปแล้วเรียบร้อยยึดบัตรประชาชนไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า ฮะ
ผู้ต้องผู้ถูกกล่าวที่ถูกจับกุมเนี่ยจะเรียกว่าผู้ต้องหาก็ไม่ได้ ก็ออยู่ตรงนั้น แล้วตำรวจก็ไปรถสองชั่วโมงแล้วจะให้เขาทำอะไรเขาก็ต้องเดินลงมาเดินลงมาเสร็จปุ๊บคุณบอกว่าเขาหลบหนี
อ่า อ่า
ข่าวออกไปทุกที่เลย
ฮะ
แล้วเขาไปแก้ทีหลังนะข่าวทั้งหมดเนี่ยแก้ทีหลังแล้วบอกมีการชิงตัวเงี้ย
อ่า
อ่า
เวอร์
คือคือตาม
นะ
แล้วอย่างนี้นะ
ข่าวเขาบอก
ตลอดที่ผ่านมาสิบกว่าปีความขัดแย้งทางการเมืองไม่เคยมีครั้งไหนที่ตำรวจจับกุมคนในระหว่างการชุมนุม
อืม
อ่า
มีการชุมนุมอยู่ที่หน้าศาลอาญาคุณไปจับตัวผู้ต้อง
แล้วจะขับผ่านตรงนั้นด้วย
พูดจริงๆนะ
เพื่ออะไร
ไม่เคยมีเลย การชุมนุมเนี่ยคุณไปจับเนี่ยมันจะทำให้เสี่ยงที่จะเกิดความวุ่นวายและเกิดจลาจลเกิดความแต่ตำรวจทำ
ครับ ฮะ ผมผมว่าอันนี้มี point อ่าอันนี้อันนี้น่าสนใจประเด็นนี้น่าสนใจ
นะฮะ
อ่า
ไม่เคยมีนะ
อ่า
นะ
ปิดกทมเป็นหกเดือนนะคุณก็ไม่เคยจับกลุ่มระหว่างการชุมนุม
อืม
คุณจับกลุ่มระหว่างการชุมนุมมันมีมันเป็นข้อห้ามพื้นฐานอยู่แล้วมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายและมันจะทำให้เกิดการยั่วยุ
อืม ครับ อ่า
แต่ตำรวจตั้งใจจะทำใครไปล้อมรถตำรวจทั้งท่านที่คุณจับวีโว่ไปหมดแล้ว
อืม
ทั้งหมดเนี่ย งานนี้เนี่ยตำรวจสืบสวนดีๆฮะ
นะ
อืม
ใครสร้างสถานการณ์
ครับ
นะฮะคุณเป๋าเองนะครับคุณเป๋ายิ่งชีพประชานนท์ผู้จัดการนะครับโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายหรือ ไอลอ นะฮะบอกว่าตอนรถควบคุมผู้ต้องขังวิ่งออกมามีกลุ่มคนเข้าทำร้ายรถไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างเพราะกลุ่มวีโวนั้นอยู่ในรถหมดแล้ว รถหนึ่งนะฮะเอาโตโต้ไปตชดอีกสองคันออกมาแยกรัชโยธินรถสองเลี้ยวขวาเข้าสน.พหลโยธินจบนะฮะรถสามนะฮะ ตรงต่อเข้าถนนรัชดามุ่งหน้านะครับ ไปทางผู้ชุมนุมรถสามถูกมอเตอร์ไซค์ขัดขวางและมีคนตีกระจกนะฮะหน่วยสวาทหายไปไหนไม่รู้ไม่มีใครดูแลรถรถสามหยุดนะฮะตำรวจนอกเครื่องแบบสองคนกระโดดวิ่งหนีเข้าไปในราชภัฏจันทร์เกษมคนที่ตีกระจกเนี่ยนะฮะวิ่งไล่ตามนะครับหายเข้าไปหมดรปภ.ปิดประตูไม่ทราบชะตากรรม
อืม
ผู้ต้องขังสิบสี่คนยังอยู่บนรถไม่ลงมาเพราะไม่อยากถูกข้อหาหลบหนี
ใช่ใช่นี่อ่า
พวกเขาไม่เกี่ยวอะไรกับคนที่ทุบรถมีคนส่งข้าวส่งน้ำเข้าไปให้ รออยู่กลางถนนรัชดาสองชั่วโมงกว่าไม่มีตำรวจมาเอาตัวนะฮะเพราะกำลังตำรวจไปปกป้องศาลกับสน.พหลโยธินไม่ยอมมารับตัวก็เขาก็นั่งรอกันอยู่ตรงนั้นนะฮะอย่างที่พี่ชูบอกสามทุ่มนะครับนายมาบอกงั้นเดินไปสน.เลยทุกคนจับไหล่กันไปถึงสน.พหลโยธินไปถึงก็เจอ
ครับ
คนจากรถ นะฮะสองอีกสิบสี่คนอยู่กันครบตำรวจบอกไม่รู้พวกนี้ถูกจับเรื่องอะไรแล้วมาทำอะไรลงบันทึกประจำวันแล้วให้กลับบ้าน
เออสรุปก็คือไม่มีการชิงตัวผู้ต้องหาไม่ได้มีความพยายามหนีและเขาไม่มีข้อหามีคนตีรถยังไม่รู้เป็นใคร คนตีรถตีตำรวจควรถูกจับมาดำเนินคดีนะฮะที่ก่อความวุ่นวายแบบแปลกๆแบบนี้
แต่คุณเป๋าบอกว่าแต่นี่มีความวุ่นวายมันเกิดจากปฏิการปฏิบัติหน้าที่แปลกๆของตำรวจ
อ้าวครับ
พูดจริงๆสำหรับประชาชนทั่วไปที่ตามสถานการณ์นะ
ฮะ
อันนี้เนี่ยมันมีความพยายามสร้างสถานการณ์หรือเปล่าทำให้มีภาพออกมาว่าคุณสื่อไวมากนะ
อ่า
อืม
ชิงรถชิงตัวชิงตัวผู้ต้องหา อันนี้มันแบบ ข้อหาฉกรรจ์แล้วอ่ะเหมือนเผาบ้านเผาเมืองแล้วอ่ะ
แบบหนังเลย ก็พยายาม
เหมือนตอนที่กล่าวร้ายใส่
พยายาม
ผมผมผมว่าเนี่ยเนี่ยเขาเขาจะใช้วิธีเนี่ยในการลุกฆาต
ป้ายคนเสื้อแดงอ่ะ
กลุ่มวีโว
แล้วคุณทำแบบนี้ได้เหรอคุณเป็นตำรวจ
อันนี้ อ่าเหมือนอันนี้อันนี้อันนี้มองมองในมุมมุมของคนคนที่แบบมองจากข้างนอกนะ
อืมนี่
คุณเป็นตำรวจแล้วคุณมีอะไรปัญหาอะไรกับวีโวนะพอวีโวมาคุณจ้องจะเล่นเนี่ยคุณคุณแค้นส่วนตัวเหรอ
อืม
ครับ
จริงๆเอาเข้าจริงแล้ววีโวเขามี เขามีคุณูปการนะทำให้การชุมนุมมันสงบเรียบร้อยเนี่ยมาไม่รู้
คือ วี
เดี๋ยวก่อน
เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
วีโวเนี่ยเขาเป็น volunteer แล้วบอกเลยว่าเขามียุทธวิธีของเขาในการกวนประสาทโดยสันติวิธี
ฮะฮะ อืม
พูดเอาไอ้ไอ้แย่ไอ้พูดตรงๆอ่ะไอ้พวกหนังสติ๊กเนี่ยเขาเอาไว้แย่
พูดกันตรงๆเลยอ่ะ อ่าแล้วกะปิอ่ะ
อ่าแต่ทั้งหมดเนี่ยเอาไว้เอาไว้กวนเช่นเขาจะพยายามไปรื้อตู้คอนเทนเนอร์เพราะมันขวางจราจร
ครับ อ่า
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยมันเป็นมันเป็นวิธีการกลอะไรล่ะยุทธวิธีของเขาอ่ะ
ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตำรวจเนี่ยพอมีวีโวปุ๊บเนี่ยนะตำรวจจะเล่นทุกทีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์ฟังนี้นิดหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้สัมภาษณ์เรื่องกรณีว่าเงินมันหายไปไหนเจ้าหน้าที่บอกว่ากระเป๋าเงินที่หายไปเนี่ยก็มาจากว่า เอ่อพอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวกลุ่ม วีโว่ใช่ไหมครับก็เอาขึ้นรถคันนั้นนั่นแหละจนกระทั่งมีคนมาบุกรถ ทำให้กระเป๋าเงินมันก็หายไปพร้อมกับ
เฮ้ยมันเป็นหลักฐานนะ
ช่วงเวลานั้น
ฮะแล้วเขาบอกว่าไอ้คนที่อยู่ในรถก็เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสองคนนี่คือ
นั่นแหละ
chain of command ในการดูแลไอ้
คุณค้นเจอปลาร้าคุณค้นเจอหนังกระติกเจอลูกแก้ว
หลักฐานเหรอ เออ
และบังเอิญกระเป๋าเงินนั้นไม่ได้ค้น ตลก
ไม่ไม่คือคือเขาอาจจะค้นแต่ว่าแต่ว่าพอมันมีการบุกรุกไปที่รถตำรวจอะแล้วช่วงชิงอะเขาบอกว่ามันมีคนช่วงชิงกระเป๋าเงินตรงนั้นหายไป
แล้วคุณไม่เก็บหลักฐานนั้นหลักฐานนั้นเอามาโชว์ได้แต่เงินนั้นเอามาโชว์ไม่ได้
อืม อ่า เออ นั่นสิทำไมไม่อ้างว่า สามารถเก็บเงินได้แสนเจ็ดหมื่นบาทล่ะทำไมต้องให้ วีโว เขาเป็นคนออกมาบอกเองว่ากระเป๋านั้นที่มี iPad มีเงินเข้าหายไป
อ่าคือวีโว่ ออกมาทวงถามว่ากระเป๋าอยู่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพูดต่อมาว่าก็มันหายไประหว่างที่มีการช่วงชิงจากรถ
อืม โอ้โหทุเรศทุลังที่สุดอ่ะอันนี้แปลว่าอะไรจะไม่รับผิดชอบเหรอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไป ครับคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่มันมีความวุ่นวายเนี่ยนะครับแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะครับหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งแล้วมันจะจับไปไว้ที่เอ่อที่จังหวัดปทุมอ่ะพี่ชูวัฒน์ตรง
ที่ต
ตชด
นั้นเขาเรียกว่า
ชด
ภาคหนึ่ง
ตชดภาคหนึ่งใช่ไหมอ่า
ซึ่งไม่มีอำนาจที่จะทำแบบนั้น
อ่า
คุณจะประกาศพรกฉุกเฉินคุณก็ไม่ได้มีออกประกาศอะไรที่จะ
ครับ
ใช่
ปกติแล้วคุณทำผิดท้องที่ไหนคุณก็จะต้องไปท้องที่นั้น
ก็ต้องไปตรงนั้น
อ่าทีนี้
และปัญหาของตชดเนี่ยก็คือว่ามันเหมือนจะเป็นการจงใจทำให้หนึ่งในที่ห่างไกลสอง
อืม
กว่าจะประสานความช่วยเหลือจากทนายความอะไรต่างๆกว่าจะเดินทางเข้าไปมันใช้เวลาไงและมันมีอุปสรรคว่ามันต้องขอ
ครับ จะเออจริง
อนุญาตอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ
นะฮะ
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเขามีการ รวบรวมข้อมูลเอาไว้นะฮะกับเรื่องที่จะผู้ชุมนุมเนี่ยเวลาถูกจับกุมแล้วมาที่ตชดภาคหนึ่งเนี่ยนะครับเขาแบ่งออกมาเป็นสองช่วงเขาบอกทั้งสองช่วงเนี่ยรวมกันแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยจับกุมไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายนะฮะที่จับแล้วเนี่ยต้องไปไว้ตรงบริเวณตชดภาคหนึ่งที่ปทุมธานีแล้วมันก็มีความวุ่นวาย หนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกเนี่ยคือช่วงวันที่สิบห้าตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมมันเป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในเขตกรุงเทพ ไอ้ช่วงนี้มันมีการจับกุมไปทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบหก รายนะครับ ห้าสิบหก รายในที่นี้เนี่ยนะฮะก็จะถูกมาไว้ตรงนี้ส่วนช่วงที่สองนะฮะช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นช่วง
เก้าสิบสองราย
อ่าทั้งหมดเก้าสิบสองรายเป็นช่วงหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบัน
ช่วงที่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยจริงๆก็ผิดเพราะว่าศาลยังไม่ได้มีเรื่องหมายควบคุมตัว
อืม
อ่าคุณต้องมีหมายศาลก่อน
ใช่
ถึงจะจับกุมได้แต่ว่าเอาเอาเอาช่วงแรกก่อน
ใช่ ควบมันเป็นการควบคุมตัวมันไม่ใช่เป็นเรื่องของสอบสวนมันเป็นการควบคุมตัวนั้นต้องมีหมายควบคุมตัว
นะฮะ ครับ ไอไอสถานการณ์ร้ายแรง
ตามพรกฉุกเฉิน อ่ะ
ก็ไม่มีเขาบอกจับกุมห้าสิบหกรายไม่เคยมีมาเลย
ไม่มี เพราะฉะนั้นการเอาไปไว้ที่ตชดภาคหนึ่งผิด
อ่า
โดยกระบวนการดำเนินคดีอ่ะ
อันนั้นผิดละหนึ่งจริงๆมันต้องไปที่สนพื้นที่
ฮะ
และสองก็ไม่มีหมายออกมาเลย
อ่าพอหลังหลังสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันก็มีเก้าสิบสองรายคือพูดง่ายๆหลังจากนั้นก็ยังใช้
ฮะ ยังใช้ต่ออ่ะ
ไปอ่าไปควบคุมในสถานที่ที่กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้ทำ
อืม
ครับ
ฮะเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย อ่าก็ยังทำอยู่เก้าสิบสองราย
อืม
นะฮะรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดราย
เขาบอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายนี่คืออย่างน้อยนะที่เขารวบรวมข้อมูลได้
ฮะ
คือมันมันไม่รู้มีมีนอกเหนือจากนี้อีกเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ
นะฮะแล้วก็
เขาก็ไม่มั่นใจตรงนี้
จับจากทุกเหตุการณ์นะครับตั้งแต่คณะราษฎรอีสานชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันที่
อืม
สาม ตุลานะนี่ยี่สิบเอ็ด คน สิบห้า ตุลานะครับม็อบ สิบสี่ ตุลาเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมที่ทำเนียบ เช้ามืดอันนั้นโดนไปยี่สิบสี่คนแล้วก็จับมาอย่างต่อเนื่องฮะ ก็ทั้ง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 ที่มีคนตั้งคำถามเยอะพอสมควรนะครับ
ครับเมื่อคือกฎหมายวิธีไม่ได้กำหนดวิธีการแบบนี้เนี่ยมันเท่ากับว่าคุณกำลังอุ้มหายไปในที่ที่คุณไม่ได้แจ้งญาติหรือแจ้งใครต่อใคร
ครับ
บังเอิญว่างานนี้มีทนาย
อืม
ที่เขาตามเขาเลยรู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
อ่า
อืม
แต่ถ้าไม่งั้นแล้วคุณก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าไปอยู่ที่ไหน
นะฮะ แล้วน้องฟิน จำกรณีที่ธรรมศาสตร์ได้ไหม
ครับ อืม
จับไปมีการยึกยักด้วยนะ บอกเอาไปตรงนั้นโกหกว่าไปตรงนั้นแต่จริงๆเอาไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าจำได้จำได้ที่จัดรายการอยู่ตอน
นะฮะแล้วบอกว่าเป็นยุทธวิธี
ครับ
เฮ้ยคุณเป็นตำรวจนะเว้ยไม่ใช่โจร
ครับ
ถูกไหม ตำรวจอ่ะมันก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายที่สุดเท่าที่จะทำได้กระบวนการยุติธรรมบ้านเราควรจะต้องดูการทำงานของตำรวจด้วยนะ
ฮะ
อืม
ไม่ใช่บอกว่าตำรวจทำอะไรก็ได้คนมันก็คนมันผิดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะใช้วิธีการอย่างนั้นก็ได้อะไรก็ได้อย่างนี้เหรอ
กำหนด ฮะกฎหมายมันกำหนดวิธีการจับกุมกำหนดวิธีการควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยมันมีเหตุผลของมันเพราะมันป้องกันการใช้การตำรวจเนี่ยจะใช้อำนาจโดยมิชอบกลั่นแกล้งผู้คน
เกินกว่าเหตุ อืม
รวมทั้งมันเสี่ยงต่อการอุ้มหายปกติเนี่ยคุณจับกุมใครเนี่ยคุณต้องแจ้งข้อหาเขาก่อนแจ้งสิทธิ์เขาก่อนว่าเขาต้องเรียกทนายมาถ้าทนายไม่มาคุณแทบจะเรียกร้องเคลื่อนตัวเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยคุณเล่นทำอะไรก็ไม่รู้
ครับ
นอกกฎหมายหมดทุกอย่าง
ครับคือคือคือปกติแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงอย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกก็คือว่าก็จำเป็นที่ต้องมีการขอหมายศาลเพื่อจำการจับกุมก่อนควบคุมตัวขออภัย
ควบคุมตัว ถ้าเกิดคุณจะขังเขาไว้เกินกว่ากฎหมายเนี่ยตามพรกฉุกเฉินเนี่ยมันอนุญาตให้ทำได้คุณก็ต้องใช้หมายศาลควบคุม
ครับ อ่า ครับ
ไม่งั้นแล้วคุณจะจับเขาไปสอบสวนเนี่ย ก็ได้สี่สิบแปดวันในโรงพักเท่านั้น
อ่าแต่นี่มันก็ไม่เกิดขึ้นนอกเหนือจากไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้ไปคุมขังเออไม่ได้ไปจับกุมในสนพื้นที่ด้วยอันนี้มันก็เป็นสองเรื่องเลยดิ
ไม่ไม่เขาจับในสอนอพื้นที่แต่เขาพาไปตชด
เออใช่แต่เขาพาไปตชด
พาไปตชดควบคุมตัวซึ่งไม่มีอำนาจให้ทำ
อ่า
อ่าแล้วอย่างนี้อย่างนี้เอ่อฝั่งที่ถูกคุมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนเนี่ยเอายังไง
เรื่องนี้ทนายเขาพูดมาหลายทีแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยไปตชดภาคหนึ่งสิบครั้งได้แล้วมั้งเนี่ยนะฮะทนายก็บอกว่าทำอย่างนี้ทำไม่ได้
อ่าแล้วไง
ก็ยังไม่มีหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหน อำนวยอำนวยความยุติธรรมหน่วยงานไหนเข้ามาจัดการเรื่องนี้
คำว่าจัดการพิชวัตรคือ
ปล่อยให้ตำรวจทำ
คือยังไงคือฟ้องคืน
ทำผิดกฎหมาย
ไม่สิคือตามหลักเนี่ยถ้าเราดูในต่างประเทศเนี่ยถ้ากระบวนการการจับกุมของตำรวจมันไม่ชอบเนี่ย
ฮะ
มันต้องยกฟ้อง
ใช่ปัญหาคือมันยังไม่ฟ้อง
หมดทุกประเด็นอยู่แล้วมันยังไม่ฟ้องและประเด็นคือ
หลายคดีมันยังไม่ฟ้อง
และบ้านเราเนี่ยประเด็นก็คือว่ามันไม่มีหน่วยงานไหนที่ตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ไงที่ดูแลสิ่งเหล่านี้ปกป้องสิทธิ์ของประชาชนในลักษณะแบบนี้ นะฮะซึ่งศาลเนี่ยผมต้องยอมรับว่าทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะอย่างน้อยก็ต้องออกมาชี้ไม่งั้นเนี่ย
ฮะ
โอ้โหมันจะยิ่งทำให้เขาเรียกว่า
ใช่ ครับ
ครับ
อำนาจใช่ไหมของในเรื่องของกระบวนยุติธรรมเนี่ย
ครับคือ
พูดจริงๆนะถ้าเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะ
มันถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยประชาชน
อ่า
รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะโดนอะไรรู้ไหมฮะปล่อยปละละเลยให้การอำนวยความยุติธรรมไม่เป็นไปโดยสุจริต ต้องเล่นที่รัฐบาลฮะปล่อยปละละเลยให้ตำรวจทำแบบนี้
ไม่แต่ใครจะเล่นรัฐบาลไงพอยเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นแค่มีแค่ศูนย์สิทธิมนุษยชนเนี่ยที่ออกมาศูนย์สิทธิทนายความที่ออกมา
ก็นี่ไงกำลังจะบอกอยู่นี่ไงว่ามันต้องดุลอำนาจการบ้านเราตอนนี้อำนาจมันไม่ได้ถูกดุลไว้สามอำนาจเนี่ย มันไม่เท่าเทียมกันทั้งๆที่ตามหลักการเนี่ยรัฐบาลใช่ไหมฮะซึ่งก็มีหน้าที่ในการกำกับตำรวจอะไรก็แล้วแต่
ฮะ อืม
รัฐสภาก็คือตัวสภานิติบัญญัติและตุลาการเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตุลาการต้องเข้ามาถ่วงดุลในการทำงานของรัฐบาล
อ่า ครับ
ถูกไหมฮะไอ้หลักแบ่งแยกอำนาจมันเป็นแบบนี้
ฝ่าย
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เออ
คือโอเคหลายเรื่องเนี่ยกระบวนการมันยังไม่ถึงศาลจนศาลไม่สามารถชี้ได้ว่าเฮ้ยวิธีการพิจารณาของคุณเนี่ยผิด
อืมนะแค่นั้นแหละ
อ่า
ก็ยกฟ้องไปเลยซึ่งมันเป็นวิธีที่ปกติอยู่แล้วปกติ
ครับ
การต่อสู้ของทนายถ้าเกิดคุณดำเนินการจับกุมโดยไม่ให้เขามีทนายหรือว่าไม่ปกป้องสิทธิ์ของผู้ต้องหาเนี่ยนะศาลจะยก
อืม
หลายทุกเกือบทุกกรณียกหมดถือว่าคุณใช้กระบวนการโดยไม่ชอบในการจับกุมเพราะนั้นไว้ใจไม่ได้เพราะฉะนั้นตำรวจศาลเนี่ยจะไม่ได้ไว้ใจตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ต้องไว้ใจต้องตรวจสอบกระบวนการด้วยแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงศาลทีนี้ฝ่ายวิชาการฝ่ายนักกฎหมายต่างๆไม่มาปกป้องเรื่องพวกนี้เลย
ครับ ครับครับ เขามาเคลื่อนไหวกันอยู่ อ่าอ่า
ไม่ออกมาปกป้องเรื่องพวกนี้เลย
ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเป็นปีแล้วนี่
มันก็เลย
นะฮะถ้าถ้าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วมันเนี่ยมันก็มีการควบคุมตัวแบบนี้มาแล้ว
ฮะ
แล้วเราก็เห็นถึงว่ามันมีความแปลก
มัน คือมันก็ต้องระวังไงไม่งั้นมันจะกลายเป็นรัฐมาเฟียตำรวจจะไม่ใช่ตำรวจตำรวจจะกลายเป็นมาเฟียใช้วิธีการแบบนอกกฎหมาย
อืม อืม อืมอืมนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอ่อเราคุยกันใน topic นี้แล้วก็น่าจะกังวลนะฮะ